กว่ากูจะเขียนเข้ามาได้เนี่ยนะถ้าว่ากันตามพระไตรปิฎกเนี่ย มันไม่ได้มีอรรถรสอะไรหรอกนักแปลเขาแปลแบบห้วนๆหำๆ
คือการที่แปลให้มีอรรถรสนี่คนแปลจำเป็นต้อง เข้าถึงคำนั้นได้ไหมฮะเข้าใจในเรื่องราวหรือว่าจำเป็นต้องเข้าถึงไหม
ก็มันแปลตามอักษรเนี่ยไม่ได้เข้าใจไง มันก็เลยไม่เรียกว่าไม่เขาจึงเรียกว่ามีอรรถรส ถ้าเข้าใจก็จะรู้ว่าไอ้คำนี้มันสามารถแปลงออกไปเหมือนคำว่ามุกเนี่ย
อ๋อ มุกเหรอฮะ
มุกเนี่ย เหมือนคำว่ามุกอ่ะมุกนี่มันแปลว่า อะไรบ้างอ๋อหน้าสวย มุกพิงพรายอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหน้าสวย แต่ว่าบาลีก็ใช้คำว่ามุกก็คือมุกอ่ะแล้วมึงจะรู้ไหมว่ามุกคืออะไรอ่ะมุกคือขำขำ
<laughs> ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มุกแพรวพราวใช่ไหมจริงๆแล้วคำว่ามุกแพรวพราวเนี่ยหมายถึงมุกคือหน้าสวยงาม
อืม
มุกพิงพรายเนี่ยแพรวพราวพิงพรายความสวยงามเพลิดเพลิน ความรุ่งเรืองอลังการถ้ามันเอามาใส่มันก็ได้อรรถรสใช่ไหม
อืมครับ
ไม่เข้าใจวิธี ในการนำเสนอ คนเนี่ยถ้าเข้าใจธรรมะก็จะเข้าใจวิธีในการนำเสนอเรียกว่ารู้จักเอามาย่อยให้ย่อยรู้จักเอา มาบดให้ย่อยง่าย คนเสพเข้าไปจะได้ย่อยง่าย ไม่ใช่โยนให้ทั้งก้อน
อืมครับ
นั่นแหละเขาเรียกว่า ผู้กระจายธรรม คนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้กระจายธรรมชั้นเลิศก็คือ พระมหากัจจายนะ เป็นเอตทัคคะ ภิกษุองค์เดียวที่สามารถกระจายธรรมได้ เลิศเพลิดเพลิว แค่คำว่าสติอันเดียวอ่ะท่านพูดได้เป็นหมื่นหมื่นคำ
อืม
คนฟังและเคลิบเคลิ้ม
แสดงว่าผู้กระจายธรรมที่ดีก็คือต้องเข้าใจ ระดับของคนฟังด้วยสิครับ
มีอยู่สองเข้าใจหนึ่งเข้าใจธรรมสองเข้าใจคนฟัง
อ๋อครับ
ถ้าไม่เข้าใจธรรมให้มึงเข้าใจคนฟังคนฟังก็ไม่ได้สาระอะไร ได้แต่ความฮาฮา เหมือนกับสมัยหนึ่งที่พูด อะไรกิน กินเหล้ากับกินขี้ ลองเอาไปให้หมาดูหมามันจะกินอะไรประมาณเนี้ย คนฟังก็เออฮาเว้ย
ครับ
<laughs> มุกนี้ฮาเว้ย
<laughs>
เออประมาณนั้น
ครับ
สรุปแล้วยังไง จะสอนอะไร จะเปรียบว่าเหล้าเหมือนขี้หรือขี้เหมือนเหล้า แล้วก็ไม่มีคำต่อไม่มีคำอธิบายต่อไงแค่เปรียบเปรยให้มันดูกระทบกระเทียบเฉยๆ แล้วก็มีคำกล่าวสั้นๆนะโกรธคือโง่โมโหคือบ้า เอาโง่กับบ้าแล้วทำไงรักษาแบบไหน ฮะ
ไม่ได้บอกไว้ครับ
เออก็นี่ไง <laughs> จบ
<chuckles>
มันไม่เข้าหลักคำว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุถ้าจะดับธรรมนั้นก็ต้องดับที่เหตุไง
ครับ
คือถึงบอกถึงแม้จะบอกว่างั้นก็อย่าโกรธละกันแต่ก็ไม่ได้บอกว่าอยาก จะหยุดโกรธยังไง
ครับ อืม
ทำยังไงอ่ะ
อืมมันก็ยังโกรธอยู่
ไม่มีอธิบายไว้ไงเขามาห้วนๆเลย
อืม
ก็ถึงได้บอกไงธรรมะแหละใครพูดก็ได้ทั้งนั้นแหละมีประโยชน์ถามว่าจะพูดแบบไหนอ่ะถึงจะเรียกประโยชน์มากประโยชน์น้อย ถึงได้บอกว่าต้องเข้าใจสองอย่างหนึ่งเข้าใจคนฟังสองเข้าใจพระธรรม อันดับต้นเลยต้องเข้าใจพระธรรมก่อนแล้วจึงจะเข้าใจคนฟังที่หลัง
อืมครับ